รถราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถ เอส ยู วี สไตล์รถยนต์นั่งแบบครอบครัว ราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมเป็นรถไฟฟ้าร้อย มีกล้องรอบคันมาจากโรงงาน มีหัวชาร์จแบบ Type ทู นะคะ ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ไฟหน้าดีไซน์ทันสมัย โปรเจคเตอร์เลน แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่สำคัญคันนี้เป็นตัวท็อปเลย รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ราคาถูก มาพร้อมกล้องรอบคันและระบบความปลอดภัย มีเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ มาพร้อมล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด มีฝาครอบล้อ Aero Wheel นะคะ ตามฉบับรถไฟฟ้า มีราวหลังคามาจากโรงงาน เพราะเป็นรุ่นท็อป และที่หลังคาเป็นสลูป panoramic sunroof บานใหญ่มาให้ด้วย ด้านหลังนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี มองเห็นได้ชัด ดีไซน์ทันสมัย มีในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี แล้วก็ครีบฉลามสีดำมาจากโรงงาน มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้แล้วนะคะ ช่วยมุมมองในเรื่องของการเตือนกะระยะถอยหลังร่วมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และดีไซน์กันชนท้ายนะคะ มาพร้อมสีดำเงานะคะ ตัดกับโครเมียมนะคะ สีเงิน เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ และคันนี้นะคะ นอกจากดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดาวน์ ยี่สิบห้า ผ่อน สี่สิบแปด เดือนแล้ว จ๊อบจัดโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาท ฟรีชุดแต่งรอบคันนะคะ และดีไซน์ในเรื่องของเพิ่มความสะดวกสบายที่เป็นในเรื่องของประตูฝาท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้าเพิ่มด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ต้องสอบถามจ๊อบเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๊อบพาไปชมดีไซน์ภายในของรุ่น X คันนี้กันค่ะ คันนี้เป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง มาพร้อมสลูปบานใหญ่ด้วยนะคะ ที่หลังคา มีเฉพาะรุ่น X นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะคะ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเวลาจะเข้าเกียร์ R ถอยหลังนะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้ มีที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือไร้สายด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีระบบ iSmart มาแล้วนะคะ หาตำแหน่งรถสั่งเปิดปิดรถสตาร์ทรถได้นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ Navigator ฝังมาแล้วด้วยในระบบ iSmart นะคะ ดีไซน์ภายในออกแบบด้วยสีดำ เดินตะเข็บด้ายสีแดง เน้นโทนสปอร์ตนะคะ พวงมาลัยก็ดีไซน์แบบสปอร์ต เพราะมีตะเข็บด้ายสีแดงด้วยนะคะ คันนี้น่าใช้มากๆเลยนะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษราคาแค่ เจ็ดแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ รถมีพร้อมส่งมอบทุกสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีแดง และสีน้ำเงิน มีเฉพาะในรุ่นท็อปตัว X เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจโปรโมชั่นดีๆ โทรหาจ๊อบที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หรือทักเข้ามาที่ contact ด้านล่างที่จ๊อบฝากไว้ ฝากกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊อบด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เอ็กซ์ ยู วี ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ MG ZS EV เท่านั้นค่ะ